จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยไฮไลท์ที่ผมตรวจสอบดูมาก็คือในส่วนของ Bitcoin
อาจารย์ บิตคอย
นะฮะช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่า ทำ performance ได้ค่อนข้างดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ช่วงนี้เขาก็ทำ
ค่ะ
high ใหม่ของเขาไปนะครับก็เลยชวนอาจารย์คุยเรื่องของ Bitcoin นะครับแต่ก่อนอื่นพาเข้ามา ในเชิงของการพูดคุยในเชิงของเทรดเดอร์ณขณะนี้หน่อยหนึ่งนะครับคือตอนนี้เนี่ย ในเฟดเขาก็บอกออกมาว่าเฮ้ยมีนาคมนี้เนี่ยยังไม่มีสัญญาณในการลดดอกเบี้ย
ค่ะ
เหมือนตลาดจะเชื่อแต่ก็ไม่เชื่อบางครั้งแล้วก็มาเชื่อคือตอนนี้มันสับสนมันผันผวนไปหมดเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยผมถามอาจารย์มนชัยว่าเราควรจะต้องวางเกมหรือตั้งหลักกันแบบไหนอย่างไรดีฮะ
ครับ จากการที่ผม ดูข้อมูลจากทางตลาดต่างประเทศนะครับก็คือส่วนใหญ่เมนของนักลงทุนก็คือเฟดตอนนี้คือมีความกลัวอย่างหนึ่งคือถ้าลดดอกเบี้ยเร็วเกินไปแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
เงินเฟ้อกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาจะเสียเครดิต
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขา
ค่ะ
concern เลยนะฮะเพราะว่าย้อนกลับไปก็ช่วง 1970 ตั้งแต่ตัวคุณเฟด chairman พอลวอลเกอร์นะฮะก็จะมีปัญหาแบบเดียวกันก็คือพอลดปุ๊บแล้วมีการย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยต้องรีบมาเร่งขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็จะขึ้นอย่างแรงนะก็จะมีผลเสียต่อตลาดระยะต่อไปนะฮะทีนี้ตัวเลขที่ต้องจับตาคือเราต้องคือเฟดตอนนี้คือนโยบายเดียวคือถ้าจะให้ play safe ก็คือต้องเป็น data driven อย่างเดียวเลยนะฮะจนกว่าเขาจะมีความมั่นใจว่ามันลงมาแล้วอย่างจริงๆตัวเลขเงินเฟ้อนะฮะเข้าสู่เป้าหมายที่ 2% นะฮะอันนี้เรามาดูตัวเลขที่ใกล้ๆกันว่ามุมมองจะเป็นยังไงนะฮะในกราฟที่1แล้วกันนะครับก็เรื่องของการสรุปตรงนี้
ได้ครับอ่ะดูกราฟที่หนึ่งก่อนเลย
นะฮะ
สักครู่นะฮะ
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะมาเชิญฮะ
ค่ะ
ขึ้นไหม
ขึ้น
อ๋อผมยังไม่ได้แชร์สักครู่
ยังไม่ขึ้น
ขออภัยคุณผู้ชมนะฮะอ้าวเชิญฮะ
ค่ะ
ครับคือภาพตลาดตอนนี้ถ้าเรามองดูทุก เกือบ asset เลยนะฮะก็คือถ้าส่วนที่ขึ้นมาแล้วก็อยู่ในโซนที่อยู่เป็นแนวต้านเป็น resistance ส่วนที่ลงมาแล้วก็อยู่ในโซนที่แนวรับก็แสดงว่าasset ที่มีความสัมพันธ์ตรงกันข้ามกันเนี่ยรอการ revert ของข้อมูลว่าจะมีอะไรที่มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะฮะอันนี้ ตัว key สำคัญคืออัตราดอกเบี้ยนะครับที่จะ drive เรื่องของ US ดอลลาร์ได้ที่จะมีผล asset class อื่นๆแล้วก็ตัดเงิน fund flow ในตลาดต่างๆนะฮะ วันที่ 13 เนี่ยเราจะมีตัวเลข CPI นะที่ตลาดคาดการณ์ไว้ประมาณ 3 แล้วก็ core CPI 3.8 นะฮะของเก่าของ CPI นี่ 3.4 คือค่าลงมาเยอะลงมาประมาณ
อืม
0.4 core CPI เนี่ยคือ 3.9 เหลือ 3.8 ก็ยังเหมือนเดิมปัญหาคือตัวเลขที่จะออกมาเนี่ยมันจะออกมายังไงคือถ้าออกมาแล้วใกล้เคียงเดิมผมคิดว่าเฟดก็คงยืดออกไปเพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าตัวเลขที่ ของเงินเฟ้อนี่จะลงมาได้เป้าหมาย 2 หรือเปล่า
ค่ะ
คือหมายว่าตัวเลขของ CPI ที่ประกาศวันที่ 13 วันนี้พรุ่งนี้นะฮะมันจะต้องดีมากๆ ก็คือลงมาเยอะๆ ก็คือถึงมีนัยสำคัญโอเค
อืม
ทางเฟดพอใจแล้วที่จะโอเค เราจะเริ่มลดดอกเบี้ยละ แล้วก็จะพูดเรื่อง agenda ว่าจะเป็นเดือน 3 หรือเดือน 5 อันนี้ก็คือเป็น data driven ของที่เรามองจากตาตัวเลขตรงนี้ แล้วก็พอเห็นภาพคร่าวๆ แล้วก็ประจวบเหมาะก็คือตอนนี้ ตัว equity ของตลาดอเมริกาขึ้นมาอยู่ใกล้ 39,000 แล้วก็ยังไม่ผ่านประมาณเราคุยตั้งประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา มันก็อยู่ประมาณ 38,000บวกลบ8 85,000 88,000 นะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ผ่าน ผมคิดว่าตัวนี้จะเป็น key สำคัญเพราะเป็น resistance ที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะเราอาจจะมีการถ้าออกมาตัวเลขออกมาบอกว่ายังคงเดิมแล้วเฟดบอกว่า ออกจะไป ลดดอกเบี้ยประมาณกลางปีหรือเลยไปนั่นเลย ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะมีการ correction ของราคาเพราะราคาขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วก็อยู่ในแนวต้านตอนนี้medium term ก็แน่นอน เราต้องพูดว่ามันแพงเลยอย่างตลาดของ asset class ต่างๆโดยเฉพาะตลาด equity นะทางอเมริกาหรือเรื่องของตลาด NASDAQ เนี่ยมันขึ้นมาแล้วพอสมควรก็คือ การขึ้นมารอราคาแล้ว earning ที่ไล่ตามมาที่ประกาศไปแล้วเนี่ย มันไปไกลหรือเปล่า ถ้ามันไปไกลแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการ take profit แล้วก็คือคงอยู่สอดคล้องกับ resistance ที่ประมาณ 39,000ตรงนี้บวกลบนะฮะแล้วก็
อืม
อันที่ 3 คือระยะยาวก็คือว่าถ้าลากไปไกลๆเนี่ย ปัญหาทางเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นทั่วโลกหรือเปล่าดอกเบี้ยแล้วที่คงตัวระดับสูงตรงนี้
ค่ะ
ก็ถ้าตรงนั้นเกิด recession ปุ๊บเดี๋ยวเฟดก็จะลดเองนะครับ
อืม
อืม
อันนี้คือ
ครับ
ค่ะ
มุมมองที่เราคงต้องมอง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามตัวของ short term ก็คือ CPI นั่นแหละนะครับ
เออ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูในส่วนของ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะฮะก็ดูเหมือนว่า เหมือนจะลงแล้วก็กลับคืนมาอีกรอบหนึ่งนะฮะอาจารย์ฮะ
ลง
ครับถ้าดูในทางเทคนิคเนี่ยครับคือมีการหลุด trend channel แต่ว่าถ้าไปดูในกราฟระดับเป็น weekly หรือ monthly ผมคิดว่าเราคงอยู่ในกรอบ trend channel เพราะมันกลับยืนขึ้นมา แล้วก็เหมือนกับว่า ตัวเลขของอัตราพันธบัตรที่กลับขึ้นมายืนตรงนี้ ผมคิดว่า คงเป็นการตอบสนองของการที่ short position ลงมาแล้ว cover กลับขึ้นมาอีกทีนึงเพื่อจะดูท่าทีแล้วก็ด้วยเทรนของโมเมนตัมตรงนี้มันเป็นไปได้เลยอาจจะกลับขึ้นไป test ประมาณ 4.2 หรือประมาณตรงนี้สูงสุดอย่าเกิน 4.5 ตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่านักลงทุนคงมากลับมาดูอีกทีแล้วว่า ตัวเลข Data ของ CPI หรือว่า Core CPI จะมีประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ให้หลังเนี่ยมันจะเป็นยังไงสอดคล้องหรือเปล่าถ้าลงมาเรื่อยๆผมคิดว่า เทรนตรงนี้อาจจะ continue ลงไปข้างล่างต่อแต่ผมคิดว่าตอนนี้เป็นการ cover position กลับขึ้นมาเพื่อจะให้นะฮะก็คือออก liquidate position กลับขึ้นมาตัวเลขของอัตรา ผลตอบแทนเลยกลับขึ้นมายืนประมาณตรงนี้ แล้วก็คงไปอยู่ในโซนที่เป็นแนวต้าน เช่นเดียวกับตัวเลข 39,000 ของ
ครับ
ดาวโจนส์หรือว่าตัวเลข dollar index ที่เราดูในกราฟต่อไปอันนี้
อ่าครับผม คืออันนี้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าไว้ใจได้หรือเปล่าครับคือขึ้นไปก็ไม่น่ากังวลไหมหรือว่าจริงๆแล้วขึ้นมาก็โดนแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวถอย
แล้ว คือถ้าจะขึ้นไปตรง 4.5 เนี่ยผมคิดว่าตัวเลข คงบ่งบอกเลยว่าอัตรา เงินเฟ้อคงใกล้ๆเดิมแล้วเฟดออกมาพูดบอกว่าไม่เอาอะเดือน3ก็ไม่เอาเดือน5ก็ไม่เอา ฉะนั้นนักลงทุนก็จะกลับมามี perception ใหม่ว่าโอ้ยังคงไม่ลดฉะนั้นพันธบัตรที่ลงมาตรงนี้มันลงมารอก่อนแล้วเนี่ยอาจจะต้องกลับขึ้นไปเพื่ออะไรรักษาสมดุลของอัตราดอกเบี้ยที่ 5.5 ใช่ไหมครับ ก็คือจะต้องกลับย้อนขึ้นไปแต่ว่าถ้าเกิน
อ๋อ
4.5 ขึ้นไปก็แสดงว่ามีบริบทอย่างบอกเราว่าเงินเฟ้อมันกลับอาจจะกลับขึ้นมาหรือว่าอยู่ในทรงตัวระดับสูงอีกนานผมคิดว่าตรงนี้ตัว cut off ที่จะบอกว่า มีความอันตรายของตลาด equity หรือตลาดอื่นทั่วโลกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4.5 แต่ขึ้นไปตรงนั้นผมคิดว่าด้วยทางเทคนิคเป็นแนวต้านที่สำคัญ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับอ่ะไปดูค่าเงินฮะ
Dollar Index เนี่ยก็มีรูปแบบใกล้เคียงกันก็คือมีถ้าตอนแรกๆคือช่วงต้นปีเนี่ยมีการคาดหวังว่ามีการลดดอกเบี้ยในเร็ววันปรากฏว่าก็มีการเทขายดอลลาร์แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาเพื่อเป็นการ cover short ของ dollar index กลับขึ้นมาแล้วคงมายืนอยู่ในโซนเราสังเกตว่าครั้งที่แล้วเราพูดถึงตัวเลขประมาณ105นะแล้วก็มีตัวเลขลูกศรที่มันมีหักหัวลงมาเนี่ยมันก็ประมาณชนที่ใกล้เคียงที่วาดไปตรงนี้ทีผมคิดว่าในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นดอลลาร์ออกไปข้างๆประมาณช่วงเทรดประมาณ104ถึง105ออกไปในกรอบสี่เหลี่ยมที่ผมวาดไว้ตรงนี้ นะครับ
อืม ครับผม
นะ
ก็ยังออกด้านข้างอยู่นะครับคือไม่ได้ คือจะไม่ได้ทำให้ตลาดเกิดความกังวลหรืออะไรใดๆใช่ไหมการออกด้านข้างของเขา
ยังครับก็คือตัวเลข105ผมคิดว่าก็การเบรกขึ้นไปเนี่ยจะเป็นนัยสำคัญเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของบริบท
ครับครับ
ว่าโอเคดอกเบี้ยไหลจะอีกนานเลย
อ่า
อืม
นะฮะ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาปรากฏว่าเป็นไปตามที่คาดอย่าง CPI ที่ออกมา 3.4 นะฮะลงมา 3 หรือว่าต่ำกว่านั้นโดยเฉพาะยิ่งถ้าต่ำกว่าเลข3เนี่ยดอกเบี้ยดอลลาร์จะเทขายเพราะว่าตอนนี้เราวิ่งเข้าไปสู่โซนที่เป็น resistance อยู่แล้วนะจังหวะมันก็จะพอจบพอดี นะครับ
ค่ะ
อ่ะไปดูทองฮะ
อืม
ทองนะฮะก็คือเป็นการเทรดที่ขึ้นมาแล้วก็คงยังไม่ไปนะฮะก็คือคงต้องรอตัวเลขของทางเศรษฐกิจเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนโยบายของทางเฟดแล้วก็ดอลลาร์จะมีพฤติกรรมยังไงจากที่เราเคยกดนั้นก็คืออย่างที่เรารู้เดี๋ยวว่าถ้าดอลลาร์ขึ้นทองก็จะลง
อืม
ดอลลาร์ลงทองก็จะขึ้นนะฮะเป็น negative correlation กันแล้วก็การเทรดตรงนี้ถามว่าจะเทรดได้ก็คือต้องเทรดในกรอบที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้แหละนะออกไปข้างๆยังไม่ลงเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะบริบทนี้ยังไม่ trigger เรื่องการพุ่งตัวของราคาหรือว่า จะพุ่งตัวลงนะฮะ ก็คือการนั้นวิธีการที่เทรดดีที่สุดก็คือตลาดมันเป็นรูปแบบเป็น trading range นี่แหละแล้วก็คือคงหาเป้าหมายที่ซื้อในจุดที่ว่าเรามี confidence ว่า ตามทางเทคนิคมันมีโอกาสที่ซื้อแล้วขึ้นเลยก็คือตัวเลขที่ผมมองไว้ตรงนั้นนะก็คือ
อืม
1985 บวกลบแล้วก็ 1940 ที่บอกเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเป็น strong support มันจะคง rebound ได้แรง140-50 เหรียญแล้วก็คงจะต้องออกแต่ว่าถ้าถึงจุดนั้นจริงๆผมคิดว่า
อืม
ดอลลาร์เริ่มจะบ่งบอกเลยแล้วแต่การเงินเฟ้อก็คงจะบ่งบอกว่าทองน่าจะเป็นขาลง นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นไปได้ว่าเฟดอาจจะไปลดดอกเบี้ยไกลๆเลยปลายปีเลยเนี่ยแล้วดอลลาร์ก็อาจจะกลับขึ้นมาเกิน105ผมคิดว่าทองน่าจะถูกผลักตัวให้ลงมานะฮะตอนนี้ก็คือถ้าจะเทรดตรงนี้ก็มีความเสี่ยงหน่อยว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่มีบริบทประกอบผมคิดว่าทองก็อยู่ประมาณตรงนี้
ครับผมก็ว่ากันง่ายๆคือ sideway นะฮะแต่ว่าถ้าจะให้แบบว่าปลอดภัยคือตามแนวรับดีกว่านะครับ
ค่ะ
ไปดูบิตคอยไอตัวนี้แหละแหม
ค่ะ
ไปเฉยเลยเชิญฮะ
บิตคอยนะครับก็คือครั้งรู้สึกเราเคยให้วันแต่วันที่ 21 ใช่ไหมฮะเดือนตั้งแต่เดือนที่แล้วว่ามันก่อนหน้านั้นเราเคยให้เป้าหมายนานแล้วแหละที่ประมาณ
ค่ะ
49,000 บวกลบ 1,000 นะที่ตอนช่วงที่บอกว่า
อืม
ETF ของ Bitcoin เริ่มน่าจะประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะก็ขึ้นมาแล้วก็มาชนที่ประมาณ 49048 แล้วก็เทขายลงมาแล้วก็ให้แนวรับประมาณ 37,000 บวกลบ 1,100 มันลงมาประมาณ 38,500 เศษๆแล้วก็ตอนนี้ย้อนกลับขึ้นมาในรูป 5.1 เป็นภาพต่อเนื่องกลับขึ้นมาเนี่ยมา
อืม
test ที่ตัวเลขเดิมถึงประมาณ 49,000 กำลังรอเบรกนะฮะแต่ที่การเบรกตรงนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในโซนที่เป็นมีต้องรอบริบทของตลาดผมคิดว่า เรามีตัวเลขทางเทคนิคประมาณ 51,000 การเบรกตรงนี้อย่าเพิ่งดีใจที่เราวิ่งไล่ซื้อเพราะเกิดไปชน
ค่ะ
51,000 นะฮะแล้วเกิดย้อนกลับลงมาเนี่ยก็แสดงว่าบริบทของทางอะไรฮะ เงินเฟ้อ นะเรื่องนโยบายทางอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะก็ผมคิดว่าเราคงต้องดูว่าถ้าตรงนั้นเนี่ย ตัวของ Bitcoin นี่จะแพงหรือยังแต่ว่าถ้าในเชิงทางเทคนิคเราพูดถึงโมเมนตัมเราอาจจะวิ่งไปชน 51,000 แล้วบริบทนี้ไม่มีอะไรที่เป็นเชิง negative ต่อตลาด ที่เป็นของ Bitcoin นะครับก็คือหมายว่าดอลลาร์น่าจะลงเนี่ย Bitcoin ก็คือจะขึ้นก็คือพูดจริงๆแล้วคือดอลลาร์กับ Bitcoin เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวแทนคล้ายๆทองกับ Bitcoin เนี่ยโมเมนตัมตรงนี้เราจะมีเป้าหมายการอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าบริบทยังสอดคล้องกับตรงนี้อยู่อะ 51,000 เนี่ยคงหลีกเลี่ยงในการซื้อดอที่มันย่อลงมาเพราะอาจจะพุ่งตัวไปเลยภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ 56,000 บวกลบ500เนี่ยก็เป็น support ที่เป็นในกรอบสี่เหลี่ยมค่อนข้างสำคัญผมคิดว่าเราคงไม่ผ่านในทีเดียวคงไปอยู่ตรงนี้นานพอสมควรแล้วรอบริบทใหม่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ให้หลัง ถ้าตลาดดีจริงๆนะครับเราขึ้นผมเปลี่ยนรูปมุมมองใหม่เป็นกรอบของ
อืม
10 Channel อันใหญ่เลยเนี่ยเรามีตัวเลขประมาณ 79,000 บวกลบ
อืม
อืม
ค่ะ
หรือประมาณ 80,000 เนี่ยคร่าวๆมันคงถ้า break high ไปได้ break high ก็คงไม่เบรกทีเดียวก็คงไปชนประมาณ 69,000 แล้วออกอยู่ข้างๆแล้วก็หาเพื่อ absorb เรื่องของคนที่ติด บิตคอยรอบ
ก่อนหน้านั้น
69,000 หลายปีแล้วคงจะได้ออกแล้วคนมานั่งเก้าอี้ดนตรีแทน
อืม
นะแล้วก็เพลงมันก็บรรเลงต่อไปมันก็จะขึ้นไปได้ก็ต้องระวังประมาณ 80,000 นะครับก็คงน่าจะมีการ
อืม
take profit ระยะค่อนข้างพอสมควร correction เพราะว่าเป็นกรอบ channel และลักษณะเป็น multi year ตั้งแต่ตลาดของ Bitcoin เกิดขึ้นมาเลย นะฮะตัวเลขที่เกินไปจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
ยังคำนวณไม่ได้เพราะว่า มันเป็นมุมมองระยะไกลเกินไปแล้วบริบทที่เราจะมีต่อเนื่องจากตรงนี้จนถึงปลายปียังมีอีกเยอะแล้วก็ให้ดูตัวเลขตรงนี้เป็นตัวประกอบแล้วกันนะ
ครับผม
อืม
อ่ะเอาว่ากันง่ายๆคือตอนนี้ก็รอดูเขาขึ้นสมมติคนยังไม่มีรอดูเขาขึ้นขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยรอเขาย่อถูกไหมอาจจะโดนไปโดน50,000 51,000แล้วก็รอเขาย่อหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยเข้ามาเก็บบริเวณประมาณสัก
11,000
การย่อตัวของ
49,000
51,000 ห้ามต่ำลงมาต่ำกว่า 49,000 อีกรอบนึง
อ่า
อืม
เพราะว่ามันแสดงว่ามันเป็นอะไรฮะเป็นรูปแบบของ false break
ฟาวเบ
อ๋อ
ครับครับครับ
คือมันจะมีกรอบแคบๆที่จะเข้าก็คือถ้าคนมีเทคนิคในการเทรดก็อาจจะต้องไปเข้า time frame เล็กๆมันจะมี support ที่เราเป็นนัยสำคัญแล้วก็ซื้อปุ๊บก็คือ stop loss คงไม่ไกลแล้วถ้าโมเมนตัมต่อเนื่องผมคิดว่าเราคงไปได้ไกลนะฮะจะมีการชนแนวต้านเป็น ระยะระยะ แล้วก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาตาม
ครับ
roadmap ที่เราเขียนไว้ข้างบน
โอเคนะครับ
ค่ะ อ่า
ต้องวางกลยุทธ์เพราะว่าไปทะเลอะทะล่าเข้ามันก็เสียวไงนะฮะเอาไปดูต่อฮะดาวโจนส์ฮะ
ดาวโจนส์ก็คงใกล้ๆเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วคือยังไม่ไปไหนก็คือออกไปข้างๆนะฮะสังเกตว่าเทรดอยู่ประมาณหลายวัน earning ก็ประกาศออกมาแล้ว NASDAQ มีการพุ่งตัวขึ้นมาแต่ว่า ดาวโจนส์เนี่ยผมคิดว่าคงอยู่ในประมาณ 39,000 แล้วก็เป็นกรอบ Trend Channel นะรูปแบบนี้ก็ใช้รูปแบบประมาณ 80,000 ของ Bitcoin นี่แหละ นะฮะคงไม่ผ่านง่ายๆนะคงกรอบติดกรอบ Trend Channel แล้วถ้าบริบทตรงนั้นประมาณ 39,000 บริบทเรื่องของ เงินเฟ้อดอกเบี้ย นโยบายดอกเบี้ยออกมาสอดคล้องให้มัน correction ผมคิดว่าเราได้ correction ละแรงเลยพอสมควร นะประมาณ อย่างน้อย 3-4 พันจุด จากตรงนี้ลงมานะครับ
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
ต้องดูอย่าผีผามเข้าไปในตลาด equity ตรงนี้เพราะว่ายังไม่มีบริบทใหม่ที่จะให้ตลาดไร้ตลาดขึ้นไปเพราะ earning ก็ประกาศมาเกือบหมดแล้วนะครับ
โอเคนะฮะใครเทรดดาวโจนส์ใจเย็นๆนะครับไทยฮะ
ค่ะ
<laughs> ยังไงดีเนี่ย
เราเคยให้ตัวเลขประมาณ 1410บวกลบ5มันขึ้นไป 1403.8 แล้วก็มีการเทขายวันศุกร์ใช่ไหมฮะก็ตอนนี้ย่อลงมาผมคิดว่า maintain ของตรงนี้เราคงเป็น trading range ของตลาด SET บ้านเราก็คือพยายามอีกรอบหนึ่งก็คือถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ยคือคนที่ซื้อไปแล้วจะ take profit ไม่ตอนช่วงนั้นก็คงดูหรือว่า take แล้วหรือว่าจะรอกลับมาซื้อก็หาตัวเลขประมาณสัก1372เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุด support นะคงอยู่ใน trading range แล้วก็มีโอกาสไหมที่จะกลับไปแตะ1410เหมือนกับเบรก1403.8เนี่ย เป็นไปได้ ก็เหมือนดาวโจนส์วิ่งไปชน 39,000 รอบนี้แล้วอาจจะไม่ผ่าน นะครับเพราะดูรูปแบบตรงนี้มันค่อนข้าง
อืม
weak พอสมควรแต่ว่าถ้าบริบทสอดคล้องให้เบรกนะครับก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ
ค่ะ
นโยบายของดอกเบี้ย ตรงนี้ออกมาสอดคล้องเราก็คงมีมุม เป็นรูปแบบของการกลับตัวขึ้นไปกรอบ trend channel ข้างบนที่ฮะ1440 แล้วก็ 1490 ตรงนี้ก็คือแสดงว่าตอนนั้นคืออะไรครับดาวโจนส์น่าจะต้องเคลียร์ 39,000 ให้ผ่านด้วย
อืม
อืมครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นหุ้นไทยก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ1410กับ1372นะครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ